ว้าวดูสิครับเพื่อนๆเราจะมาเล่นของเล่นกันครับ โอ้เรามีเจ้าสุนัขตำรวจล็อตไวเลอร์ด้วยมาเปิดดูกันเลยครับ แน่ออกมาแล้วครับ มีหาง แล้วก็มีเขาเรียกว่าไงนะ มีกระดูกด้วย ใส่หางเข้าไปครับแบบนี้นี่ เปิดสวิตช์ ว้าวดูสิครับ ดูของเล่นชิ้นถัดไปครับ ตัวนี้ก็คือ เจ้าสิงโตเชิด สิงโตเชิดนั่นเอง ตัวนี้ครับ ไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์ แบคิโอซอรัส นี่ก็แบคิโอซอรัสแบบชนถอย ตัวนี้ ไทแรนโนซอรัส ไทแรนโนซอรัสชนถอย นี่ก็ไทแรนโนซอรัสอีกหนึ่งตัวสไปโนซอรัส คิงคอง มีม้า แล้วก็รถชนถอย ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย